โรงงานอะไรสักอย่างเนี่ยเหรอ อ่านไม่ออกอะ ดูไกลๆมันเหมือนแมวอ้าปากอะ จริงนะ อุ้ย เหตุการณ์นี้น่ากลัวมาก น่ากลัวที่สุดใน ในเออในแมปนี้แหละ ก็ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ เราก็จะเล่นแบบนี้เองเลย การเอาตัว การเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติ ทางธรรมชาติ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกเราก็มาอยู่ด่านนี้เลยนะครับ เราก็มันเกมมันอาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่เราก็อยู่ใต้ศาลาเลย เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ เผื่อมันมีภัยพิบัติแบบฝนตกอะไรพวกเนี้ย ภัยพิบัติอะไรอ่ะ อะไรอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ อันนี้เอาตรงๆนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกจริงๆนะทุกคน ก็อย่าว่ากันนะ ภัยพิบัติอะไรอ่ะ อุ้ยสึนามิสึนามิ ไม่รอดแน่เรา ปีนขึ้นมาได้อยู่สึนามิ แล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะ ไม่รอดแน่เลยเฮ้ย ขึ้นยังไงอะทุกคน ขึ้นไม่ได้อ่ะ อ้า ไม่รอดแน่ อ้า ไม่รอดแน่เลย นั่นไง โอ้ my god ด่านแรกเราก็ไม่รอดเลยนะครับ โอ้ my god เสียดายมากเลย เดี๋ยวขอตัดคลิปไปก่อนนะ โอเค ด่านต่อไปก็จะเป็นด่านแบบค่ายทหารนะทุกคน ด่านนี้เราจะรอดไหมไม่รู้นะ เราอยู่สักประมาณชั้นนี้ละกัน ไอ้ตกอีกแล้ว อุ้ยตก พอเราตกแล้วเราก็จะเลือดลดไปด้วยนะแบบนี้ อุ๊ย ใครเนี่ย เธอหน้าตาดูแบบ ทุเรศมากเลยอะเธอ อะไรอะ อุ๊ย อุ๊ย อุกกาบาตทุกคน เราต้องระวังนะ ถ้าเราไม่ระวังเราจะโดนอุกกาบาตแล้วอ่ะ อุกกาบาตทุกคน อุ้ย อยู่ในเฮลิคอปเตอร์ก็ใช่ว่ามันจะปลอดภัย ก็ใช่ว่ามันจะไม่ปลอดภัย ก็พูดอย่างนี้เราถึงจะถูก ไม่รอดแน่เรา อุ้ย ว้าย เกือบโดนละ อุกกาบาตเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยมันตกลงมาใส่เราเนี่ย ดูดิ อันนี้ซูมให้ใกล้ๆแล้วนะ อุกกาบาตมันจะเป็นแบบ น่ากลัวมากเลย เพื่อนเรามีแค่แค่นี้เองอะ มีแค่สามคนเราเพื่อนคนนี้แล้วก็เพื่อนคนนี้แล้วก็คนนี้ด้วยว้าย น่าจะอีกหลายคนเลยแต่มันไม่เห็นเลือดอะ น่าจะตายหลายคนเลยแต่เราไม่เห็นซากใครเลยอะ ไม่เห็นศพใครกระเด็นมาหาเราเลยอะ โอ้ชนะ ชนะมันจะมีสิ่งนี้ โอ้เพื่อนคนนี้ซูมสักไกลเลยนะ เย้ เดี๋ยวเราด่านต่อไปนะ มามาด่านต่อไปกันเลยด่านอะไรไม่รู้อ่ะเราไม่เคยเล่นอ่ะ อ๋อด่านชิงช้าสวรรค์ นี่เราไม่ต้องแล้วข้ามมันนี้ไปอ่ะ ไม่ เราไม่ขึ้นนะเผื่อมีแบบ เหตุการณ์ภัยพิบัติอะไรอ่ะ เราจะรออยู่ที่หน้าชิงช้าสวรรค์นะ เราจะรออยู่ตรงนี้เลยนะ นั่นไง รู้แล้วว่าต้องขึ้นอ่ะ เหตุการณ์แบบนี้รู้แล้วว่าต้องขึ้นอ่ะ ใช่ฝนไหมไม่รู้นะ ฝนหรือเปล่าไม่รู้อ่ะหรือว่าทอร์นาโดอ่ะไม่แน่ใจไม่มั่นใจอ่ะ ถ้าเป็นทอร์นาโดนี่ซวยเลยอะไรอ่ะ ไม่ใช่ฝนหรือเปล่านี่ไง ไอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่าทุกคน ฟ้าผ่าทุกคนเราจะรอดไหม เราจะรอดออกจากที่นี่ว้าย จะตายแล้วว้า แอะตาย บ๊ายบายโลกใบนี้ <laughs> อุ้ย อยู่ตรงนี้ก็เห็นนะ ขอข้ามไปฉากต่อไปเลยนะ มามาด่านต่อไปกันทุกคนอันนี้ด่านโรงเรียนนะ โรงเรียนไฮ โรงเรียนไฮ เราชอบหลบที่สุดคือเราชอบหลบใต้บันไดนะ มันดูปลอดภัยดีอ่ะ มันดูปลอดภัยยังไงไม่รู้อะ ถ้าฝนตกเราก็แบบอยู่ในเนี้ย นี่ นี่เราอยู่ตรงนี้เราชอบอยู่ตรงนี้นะมันแบบ รู้สึกปลอดภัยยังไงไม่รู้อะ อุ๊ยอะไรอ่ะเหตุการณ์อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ภูเขาไฟระเบิดทุกคน เราอย่าอยู่ใกล้ เราอย่าอยู่ใกล้ภูเขาไฟทุกคน เราห้ามอยู่ใกล้ภูเขาไฟ อุ้ย อุ้ย เราอยู่ตรงนี้แหละปลอดภัย อยู่ตรงนี้แหละ ปลอดภัยที่สุด เราอยู่ข้างบนนี้ไม่ปลอดภัยหรอก เพราะว่าแบบ เออก้อนภูเขาไฟมันจะไปตกที่หลังคาไงมันก็จะเออทุกคนอาจจะรู้แล้วอ่ะ อืม เราว่าอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้วนะ อุ้ย ย้ายที่อีกแล้ว อยู่ตรงนี้ ถ้ามันตกลงมาแล้วก็หลบได้ ตกลงมาแล้วก็ตกลงมาเออ อุ้ย ภูเขาไฟ โอ้ my god ดูดิเป็นก้อนสีดำเลย เฮ้ยในที่สุดเราก็ชนะนะ เย้ เดี๋ยวรอด่านต่อไปกันนะ มา มาด่านต่อไปละ อุ้ย ด่านอะไรอ่ะ มันจะมีพายุอะไรอ่ะแบบ มันเป็นหมอกอะไรวะ อุ้ยจะหลกหน้าเธออ่ะ เธอไปเปลี่ยนหน้าก็ได้นะ หน้าเธอดูแบบ ขี้เหร่ยังไม่รู้อ่ะ โอ้ย โอ้ยฝนตกฝนตกทุกคน โหด่านนี้ใครมันจะไปหลบได้วะ ถามมึงหน่อย แบบไม่มีที่หลบเลยไม่มีที่ให้หลบเลยอ่ะ ก็คือไม่มีที่ให้หลบเลยนะทุกคน มันก็แปลกอ่ะ ทำไมมันต้องมาด่านนี้ด้วยอ่ะ มันไม่มีที่ให้หลบเลย ประเด็นน่ะ ประเด็นคือมันไม่มีที่ให้หลบเลยจ้า หลบใต้นี้เหรอ เราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าต้องหลบใต้นี้ เราต้องเสี่ยงออกไปไหม ไม่ต้องหรอกนะ ตรงนี้ก็ปลอดภัยนะ ตรงนี้แหละ แอบตรงนี้แหละ ไปตรงนี้แหละ เมื่อไหร่เหตุการณ์เลวร้ายนี้จะผ่านไปนะ เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย เสาธงไปแล้ว เย้ ชนะสักที เอ้ย เหตุการณ์เลวร้ายนี้ ผ่านไปสักทีทุกคน เอาตกอีกแล้ว ขอตัดคลิปไปด่านต่อไปเลยนะ มา มาด่านสุดท้ายละ ด่านสุดท้ายแล้วทุกคน โรงงานอะไรสักอย่างเนี่ย อ่านไม่ออกอะ นี่มา อันนี้ด่านสุดท้ายแล้วนะ เราจะ ดูไกลๆมันเหมือนแมวอ้าปากอะ จริงนะ ใครอยากไม่ให้มี อี พี สองก็ รออีกนานเลยนะ เพราะเราต้องเรียนนะ เราต้องเรียนนะทุกคน เราต้องไปโรงเรียนอะ อีกหลายวันเลยอะ อุ๊ย เหตุการณ์อะไรอะ ไฟไหม้หรอ อะไรอะ อุกกาบาตเหรอ อุ๊ย เหตุการณ์นี้น่ากลัวมาก น่ากลัวที่สุดใน ใน เออ ในแมปนี้แหละ อุ๊ย อุ๊ย ต้องระวังอุกกาบาตตกใส่ตัวเราด้วยนะ อุ๊ย อยู่ตรงท่าเรือนี่แหละ ไม่รู้จะปลอดภัยไหม รับประกันว่าแบบ ไม่ปลอดภัยอ่ะ อุ้ย เนี่ยไม่ปลอดภัยของแท้ เราว่าไปตรงนี้ยังดีกว่าอีก ไปตรงเนี้ย หลบในนี้แหละ ปลอดภัยปลอดภัย อุ้ย ไม่เห็นเราแล้วมันจะ อุ้ย ไม่ปลอดภัยละ ตรงเนี้ย อุ้ย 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 นั่นไง อยู่ในรถแมคโครอ่ะ ก็ไม่ปลอดภัยนะ ถ้ามันระเบิดใส่เธอ เธอแบบ เราต้องวิ่งอ่ะ ถ้ามันจะตกใส่เราอ่ะ เราต้องวิ่งหนี เย้ ชนะ เย้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย อยากให้มี อยากให้มี อี พี สองก็ไปต่อนะ เดี๋ยวมาต่อนะ แต่เราต้องเรียนนะ อะไรอ่ะ ดูแมลงเหรอ เราต้องต่อนะ แต่เราต้องรอนะ อี พี สองอ่ะ อีกนานเลย เอาบ๊ายบายนะ ไม่เล่นละ